หามนตรา สวัสดีอาจารย์โอมค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์โอมครับ
นี
อืมเป็นประจำเลยนะฮะ
่
ทุกวันพฤหัสเจอกัน
ซึ่ง ถูกต้องแล้ว
ครับ
ใช่ค่ะ
นะฮะ ก็ในเรื่องของการพลิกชีวิตกันด้วยอาจารย์โอมเนี่ยเป็นแบบศาสตร์แบบพูดเขาเรียกว่าเป็นตำราของทางพม่าเลย
ใช่ครับโหราศาสตร์พม่าก็ที่จริงเป็นบ้านพี่เมืองน้องกับไทยนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ตกทอดแล้วก็เข้ามาในเขตไทยก็ตกทอดถึงทุกวันนี้
ใช
อาจารย์โอมเนี่ย่จะมาด้วยลุคแบบว่าถือกระดานชนวนนะแล้วก็พร้อมกับชอล์กแบบหนึ่งแท่งแบบนี้
ครับ
นะแล้วก็เป็นประจำเลยถ้าเห็นหน้าแบบนี้นะฮะก็สามารถจะส่งข้อความมาได้นะครับ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า คือคุณอยากจะทราบอะไรถามอาจารย์มาได้เลยไม่ต้องมีวันเดือนปีเกิดก็ได้
ไม่ต้องก็ได้นะคะ แต่มีก็ดีค่ะ
อืม ครับ
ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง เก้า เก้า ห้า ส่วน เอ็ม เอ็ม เอส เนี่ยขอถ่ายภาพชัดๆ เหมือนภาพเนี้ย แล้วก็ส่งมาที่ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ ใครที่ส่งมาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอส เอ็ม เอส หรือ เอ็ม เอ็ม เอส เนี่ยเรารวมคะแนนกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็บอกนิดนึงว่ารวมไปถึงช่อง ยี่สิบเจ็ด เมื่อตอนหนึ่งทุ่มด้วย
ถูกต้องครับ
เรารวมกันหมดเลยว่าส่งมาเพราะว่าแฟนๆเนี่ยบางทีเนี่ยก็ส่งมาแล้วก็ให้เพราะว่าเงินเนี่ยเรานำไปทำบุญนะคะทุกหนึ่งบาทกับห้าสตางค์
คือเราเปิดเปิดโอกาสให้ทั้งทางช่อง ยี่สิบเจ็ด ด้วยแฟนรายการใหม่ของเราแล้วก็แฟนรายการเก่าๆของเราใครที่มีความศรัทธาเป็นแฟนรายการของเราจริงๆและอยากจะร่วมกันทำบุญส่ง
ค่ะ อ่า
เอส เอ็ม เอส มาครับแล้วก็เรามีสิ่งที่เรียกว่าเป็นอาจจะเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับหลายๆคน
แต่บางคนก็มองว่าไม่มีค่าแต่เราบอกว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุดที่เราให้แล้วก็รายการอื่นไม่กล้าให้วันนี้ถ้าใครที่ส่งมามากที่สุดอาจารย์โอมมีอะไรให้สำหรับของรางวัลประจำวันคะ
นะฮะ ถูกต้องแล้ว อ่ะ ประจำวันนี้ครับ
ครับเนื่องจากเมื่อวันจันทร์ที่สี่มิถุนายนได้เพิ่งปลุกเสกนะครับ
เป็นจันทร์ซ้อนจันทร์
ครับ
ประคำร้อยแปดนะครับประคำร้อยแปดสร้างจากเหล็กน้ำพีนะครับ
อ๋
อ
เป็นประคำที่
อ
ืม
กันคุณไสยนะครับ
ครับ
ว้าว
ใช้ปกป้องแล้วก็เสริมสิริมงคลด้วยอันนี้รางวัลที่หนึ่งนะครับ
อ
อาจารย์โอมบอกว่าประคำอันนี้นะคะถ้าใครที่ผีเข้าอยู่
ืม ครับ
มีสิ่งที่ไม่ดีอยู่เนี่ย
คล้องคอเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาไปคล้องคอปั๊บนี่เลยผีออกเลย
หลุดหมดเลย
ใช่ครับก็เดินทางบางคนห้อยไว้ในรถบางคน
ค่ะ
ครับ
เอาไว้ติดไว้กับตัวนะเวลาที่ไปต่างจังหวัดเงี้ยนะไปในที่ที่เราไม่เคยไปนะครับจะปลอดภัยครับ
อ่าพกติดตัวไว้
ก็ป้องกันได้สำหรับใครแบบว่าจะแบบเล่นของใส่หรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อันนี้คือและอีก
รางวัลที่หนึ่งนะครับ
รางวัลที่หนึ่งสำหรับคนที่ส่งมามากที่สุดในวันนี้
รางวัลที่หนึ่งปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับรางวัลที่สองนี่เอาใจสุภาพสตรีหน่อยหนึ่งนะ
น่า
นิดนึง
ที่เราเห็นอยู่ตรงด้านหน้าเป็นลักษณะผ้ายันเนี่ย
อันนี้ไม่เคยเห็นเลยฮะ
นะครับเขาเรียกยันนารีมีชัยนะครับ
อ
<laughs> เมื่อก่อนืนี้แบบ
ม
ภาษาโบราณเนี่ยทางล้านนาเขาเรียกยันข่มผัว
อ๋
ยันข่มผัว
<laughs> คล้ายๆกับว่าเวลาที่สุภาพสตรีฮะมีคนรักแล้วกระด้างกระเดื่อง
อครับ
เออ
หรือว่ารู้สึกว่า
อืม
หือเหรอหือเหรอจะตบเลยไม่ต้องแล้วเอายันนี้
ไม่
เออ
ไปพกซะ
ไม่อยู่ในโอวาทเงี้ยนะครับก็พกพยันนี้ไว้นะครับก็
เออ
ครับ
จะทำให้เรียกว่าครองเรือนอย่างมีความสุข
คราวนี้กลับบ้านตรงเวลาทุกวันเลย
ใช่นะครับก็อันนี้ถ้าคนคนที่ใช้นะครับ
อืม ฮะ
ก็พึงปฏิบัติตนให้มีอำนาจเหมือนกับ
อืม
<laughs> ได้ครอบครองพยันด้วยอันนี้รางวัลที่สองนะครับ
อย่าหือ ค่ะ
ครับ
ก็ส่วนรางวัลที่สามนะครับ ก็เช่นเดียวกันเนื่องจากเป็นคืนที่จันทร์ซ้อนจันทร์นะครับเมื่อวัน
ค่ะ
ครับ
ไหว้ครูสี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ก็ปลุกเสกด้วยเหมือนกัน
ก็จะปลุกเสกนะครับเป็นน้ำมนต์จันทร์เพ็ญนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ใช้ทั้งถอดถอนสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ปะพรมร่างกายนะครับดื่มหรือว่าปะพรมสินค้าที่เราใช้ทำมาค้าขายก็ได้เพื่อจะขายดีนะครับ
อื ม อืมนั่นเอง
ก็สามรางวัลมอบไปครับวันนี้
สามรางวัลนะนี่คือรางวัลประจำวันนี้
ใช่แล้ว
ใช่
ถูก
ที่ส่ง
ครับ
ต้อง
เอส เอ็ม เอส เข้ามาหรือว่า เอ็ม เอ็ม เอส เข้ามามากที่สุดก็รับไปนะครับแต่ว่ารางวัลประจำเดือนนี่ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กัน
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่ารางวัลประจำเดือนนี้นะคะ
ครับ
ก็รางวัลที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวขอสลับที่นิดนึง พี่พี่ชินลุกไปหยิบนิดนึง
อ่า
สลับที่กัน
ครับ
รางวัลที่หนึ่งตรงกลางต้องมาอยู่รางวัลที่หนึ่งค่ะ
นี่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 อ่าอันนี้อย่างนี้อ่าโอเค
อ่า เพราะว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำย้ำว่าจำนำได้
ครับ
ครับ
พร้อมกับ
เทพ
จี้จากอาจารย์โอม
ครับเป็นเทพขุนแผนมหามนตราก็อันนี้ห้อยคอได้เลยนะครับ
อ่า
โอ
จะครบเค้รื่องทั้งเสน่ห์บารมีแล้วก็เงินทองไหลมาเทมา
เดือนที่แล้วอาจารย์นี่มอบเป็นองค์ปัทมังมหามนตราให้
ใช่ครับ
แต่ว่าเดือนนี้เป็นเทพขุนแผนมหามนตรา
ใช่ครับก็ท่านที่ได้ไว้คือทองคำมีค่าก็สิ่งที่
ใช่แล้ว
ครับ
มีค่านะครับควรคู่กันนะครับ
ให้สร้อยคอ
อ่า
มอบไว้
ทองคำสำหรับรางวัลที่หนึ่งเนี่ยย้ำว่าจำนำได้แล้วก็องค์ขุนแผนจากอาจารย์โอม
ครับ
ส่วนรางวัลที่สองเนี่ยจะเป็นจากคุณพ่อสุชาติของตุ๊กตาเองนะคือพ่อตุ๊กตาแหละใครอยากล้อก็พ่อชื่อชาตินะคะ
ครับ อ่า ฮะ
ก็จะเป็นสร้อยนะคะ อันนี้เป็นสร้อยคอทองคำชุบไมคอนย้ำว่าจำนำไม่ได้
เออ
แต่ให้สร้อยด้วยแล้วก็ให้จี้รู้สึกจะเป็นหลวงปู่ทวดซึ่งคุณพ่อเนี่ยห่วงมาก
รักหวงแหนมากเลย
ห่วงแหนมากเอามาให้ด้วยตัวเองเลยที่บิ๊กซี
คืออยากจะมอบให้กับแฟนๆรายการโหนพลิกชีวิตนะฮะ
ใช่ อยากมอบให้เขาเลยเอามาให้เอง
อืม
นะ แล้วก็ยังจะมีองค์ขุนแผนของอาจารย์โอมอีกหนึ่งองค์นะคะ
ใช่ครับ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานของเราขอไปชื่นชมที่บ้านหนึ่งวันแล้วเดี๋ยวเอามาคืนค่ะ
ครับ
แล้วก็ยังจะมีพระพิฆเนศจากอาจารย์แบงค์
พระพิฆเนศ อืม
รางวัลอื่นๆมีแน่นอนยังไงครบสิบรางวัลเดี๋ยว
อาจารย์น้องก็มีให้ด้วย
อาจารย์น้องมีด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
พระพิฆเนศ
เดี๋ยวรอก่อนคือว่าตอนนี้อาจารย์ทุกท่านก็พยายามทยอยมา
ครับ
อาจารย์ยักษ์เดี๋ยวก็มาพรุ่งนี้ก็จะจัดเต็มเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใจเย็นๆนิดนึงของรางวัลประจำเดือนเนี่ยไม่ให้คุณผู้ชมส่ง
อืม ครับ
เอส เอ็ม เอส มาแบบฟรีแน่นอนค่ะคือคุณมีน้ำจิตน้ำใจเมตตาดูรายการโหนพลิกชีวิตของเราซึ่งเราก็ตั้งใจทำมาเพื่อช่วยคนเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยนะคะเราก็ต้องตอบแทนคุณผู้ชมกลับไป
ครับ อืม
แต่ตอนนี้มาอัปเดตดวงประจำวันกันก่อน
ใช่แล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงบ้างจากวันนี้ไปครับ
ครับ
ค่ะ
อาจารย์แต่ละคนที่เกิดในแต่ละวัน
ครับ ใช่ครับเริ่ม
อืม
นะฮะ
จากท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
ครับ
วันอาทิตย์นะครับช่วง
อุ้ยดีมากเลยค่ะอาจารย์โอมอ๋อ
ยังฮะ
<laughs> สัปดาห์นี้จะเป็นอาการครับคือไอเดียจะกระฉูดนะครับอยากจะทำงานอยากจะสร้างโปรเจกต์อะไรใหม่นะครับ
อ๋อ คุณไงคุณตุ๊กตา เกิดวันอาทิตย์
ใจร้อนหน่อยนึงนะครับช่วงสัปดาห์นี้นะครับแต่
ห้า
ฮะ
ดีอย่างครับว่ามีที่พึ่งครับก็ความคิดตัวเองนั่นแหละเป็นที่พึ่งของตัวเองเขาบอกโบราณเขาบอกตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน
อ่า
<laughs> เพราะฉะนั้นนะครับได้ใช้ศักยภาพเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมี
อ
เหรอคะ
โอกาสสำเร็จืสูงแต่ว่าการที่จะสำเร็จได้นะครับพึงอาศัยนะครับหนึ่งคนรักถ้ายังไม่มีคนรักก็ก็ต้องเดินทางให้เยอะแบบทดแทนกันนะครับคือต้องคล้ายๆกับเหนื่อยหน่อย
ม ครับ
อ
นะครับเวลา
ครับ
ืม
ที่จะเดินทางไปไหนเนี่ยก็พกคนรักไปด้วย
ครับ
<laughs> หรือว่าทำงานร่วมกันก็ดี
อืม
ถ้าไม่มีคนรักเป็นของตัวเองต้องพกอะไรอะคะอาจารย์
ไม่มีคนรักก็พกยันนารีมีชัยเลย
ไอ
อ๋
<laughs> แบบ
ไอ
อ
นี้ดีนะครับสามารถที่จะเดินทางแล้วเนี่ยติดต่องานได้สะดวกถ้าเกิดว่ายังคนที่เป็นโสดนะครับไปทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่ามีเสน่ห์แรงพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงของการเรียกว่าจะลองเรียก บริหารเสน่ห์ดูนะท่านที่เกิดในวัน
อุ๊ย
อืม
ในวันอาทิตย์นะครับ
เหรอทำไงอะ
ครับ
สัปดาห์นี้นะครับ
ทำไงบริหารยังไงอะ
อันนี้ต้องไปปรึกษาคุณแพงดู
เออ
<laughs> ได้ข่าวว่ามูลที่กำลังดังนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดวันอาทิตย์เนี่ยก็สนุกกับงานแล้วก็บริหารเสน่ห์ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ความรักไม่พูดเลยนะคะ ผ่านทุกครั้งเลยอะ
ก็อย่างที่บอกนะครับคนที่คนโสดเนี่ยนะครับจะได้ใช้โอกาสนะครับในการที่จะ
ฮะ
บริหารเสน่ห์เฉย
เออนะครับแต่ว่าคนที่มีคนรักแล้วนำพาไปร่วมไปคิดกันทำงานแบบนี้นะครับ
อื ม
ๆค่ะ
จะดีมากนะครับเป็นเงินเป็นกอบเป็นกำคูณสองนะครับทับทวีนะครับ
ครับ
คุณสองซุปเปอร์แก๊งนะคะ
อืม
ใช่แล้ว
ค่ะ
ท่านที่เกิดในวันจันทร์นะครับวันจันทร์นะครับเป็นช่วงที่ตัวท่านเองโดยเฉพาะคนที่เป็นต้องต้องเป็นใหญ่ต้องเป็นหัวหน้ามีตำแหน่งแล้วเกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับลูกน้องทำให้ลำบากใจนะครับคนที่เป็นลูกน้องท่านมีโอกาสนะครับว่าทำงานช้าไม่ได้ดั่งใจอย่าไปดุเขานะครับ
อืม
สองก็คือคนที่เป็นคนรักเนี่ยนะครับจะช่วยได้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับกับคนรักคือคนรักเนี่ยจะช่วยคิดและตัดสินใจแทนท่านได้เพราะฉะนั้นคนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยนะครับเหนื่อยกับลูกน้องนะครับแต่ยังดีที่ยังมีคนรักเนี่ยคอยช่วยประคับประคองออกไอเดียให้นะครับ
อืม
ระวังงานที่ทำเก่าๆแล้วต้องตามกลับมาแก้นะครับ
อืม
ครับ
แก้ไขใหม่หรือว่าทำคนทำงานในลักษณะที่ว่าเขาเรียกต้องใช้ service นะครับก็ต้องคอยดูแลลูกค้ามากเป็นพิเศษโดยฉะนั้น
ฮะ
อืม
โดยเฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าถ้าหากว่าต้องยอมต้องยอมเข้าเนื้อต้องยอมทำอะไรเพื่อเป็นการชดเชยหรือว่าทำให้ทำให้ดีมากมากขึ้นแต่ว่าใช้งบหน่อยนะครับก็ทำ
ครับ
ค่ะ
ไปเพราะคุ้มค่าครับ
อื
ยังไงคนรักก็ยังเป็นกำลังใจอยู่
ม
เกลียดวันจันทร์อะ
นะครับ <laughs> ท่านที่เกิดในวันอังคาร
ค่ะ
เป็นยังไงครับ
วันอังคารนี่นะครับเป็นช่วงเวลาที่ตัวของท่านเองเนี่ยจะต้องใช้นะครับใช้ ความใจเย็นเพราะว่าคนจะมาเขาเรียกหาเรื่อง
อื
<laughs> หาเรื่องบอกว่าเอ๊ะทำไมทำทำโน่นทำนี่แล้วดูเหมือนจะถูกหรือเปล่านะต้องคอยอธิบายนิดนึงถ้าใจร้อนมีโอกาสกระทบกระทั่งได้แต่ท่านที่เกิดในวันอังคารนะครับถ้ามีปัญหาอะไรผมแนะนำนะครับว่าให้ไปหาคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่นะครับ
ม
ค่ะ
ที่เป็นผู้หญิงบอกว่าจะช่วยแก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องเงินทองพอหยิบจับพอช่วยเหลือกันได้นะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่คนรักเนี่ยต้องพยายามห่างๆเพราะว่าเป็นช่วงที่ตัวท่านเองนะครับเมื่อเกิดในวันอังคารช่วงสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่าคุยกับคนรักเนี่ยมีโอกาสว่าแทนที่จะช่วยกันปรึกษาเนี่ยรู้สึกชวนทะเลาะนี่มันก็เอ๊ะทำไม
ค่ะ ชวนตีกันเลย
เออทำไม
อื
อ่ะ
ทำไมไม่เห็นจะทำได้นะเพราะฉะนั้น
ม
ค่ะ
ความรักของท่านเกิดวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะครับต้องเป็นกำลังใจให้นะครับ
อืม
ท่านที่เกิดในวันพุธ
วันพุธเป็นไงครับ
วันพุธนะครับวันพุธมีเกณฑ์นะครับว่าตัวท่านเองเนี่ย จะต้องอาศัยนะครับความรับผิดชอบค่อนข้างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคนที่อยู่ในฐานะที่ว่าจะต้องดูแลกิจการ
อืม
งานที่บ้าน
ค่ะ
ครับ
นะครับกิจการของคนที่เป็นญาติผู้ใหญ่แล้วเขามอบหมายให้เขาใช้ให้ไปทำเนี่ยระวังนะครับว่า
ค่ะ
จะต้องมีการเขาเรียกประคับประคองดูแลเพราะเงิน <laughs> หรือว่าความรับผิดชอบนั้นนะอาจนำพามาซึ่งซึ่งการที่ทำให้ท่านนะต้องรับผิดชอบเป็นลักษณะตัวเงิน
ค่ะ
อย่าไปทำเงินกองกลางหาย
อืม
<laughs> อย่าไปทำอย่าไปทำเรียกหลุดจากหน้าที่ไปแล้วรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมันเป็นความรับผิดชอบ
ครับ
ควักเนื้อชดใช้นะครับระวังนะ
อืม
แล้วสิ่งหนึ่งที่ดีก็คือท่านเองเนี่ยคนที่เป็นคนรักครับจะเอาอกเอาใจมากเป็นพิเศษในรอบสัปดาห์เลยเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในในเจ็ดวันเนี่ยไม่มีใครสวีทหวานแหววเท่าคนที่เกิดวันพุธนะครับ
เข้าวันพุธใช่ไหม อ
ใครเกิดวันพุธอ่ะในเนี้
ื
เอ่อ
ยใครเกิด
ม
ใครเกิดวันพุธ
วันพุธ
โอ
ออกไป
้
เป็นที่เคือง
อิจฉาล่ะ
ข้างในก็เกิดวันพุธทำไมอ่ะวันอื่นไม่มี
อืม
เออ
เกิดกันเหรอคะ
น่ะ
เกิดวันพุธกันหมดเลยไม่เข้าใจอ่ะสามคนแล้วว่าในห้องนี้เกิดวันพุธ
ถือว่าชดเชยกันไปเพราะว่างานเขาหนักนะครับคนรักก็เอาใจ
ฮะ
งานหนักไม่มีเงินนะแต่มีความสุขโอเคปะ
แกอย่าไปอิจฉาเขาแก
ฮะ
อย่าไปอิจฉาเขา
เออ อืม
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 มาดู
ต่อไปเลยค่ะอาจารย์คะ
วัน
พฤหัสบดีกันดีกว่า
วันพฤหัสบดีบ้างครับ
พฤหัสบดีนะครับ
โอ้ดียังเลยอ่ะ
แย่จังอ๋อยัง
ยังสิ
รู้เลยว่าใครเกิดวันพฤหัสอะ
พฤหัสบดีในในรอบสัปดาห์นี้นะครับ
ค่ะ
มีเกณฑ์นะครับว่า งานของท่านนะครับโดยเฉพาะยิ่งงานที่จะต้องเดินทางไปไกลนะครับดีเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าไปอยู่เฉยครับ
อืม ครับ
ก็หัดไปเขาเรียกเปิดหูเปิดตาบ้างนะครับ
เดินทางไปไกลๆบ้าง
เดินทางไปไกลนะครับก็ไปืแล้วไปแล้วกลับมาได้นะครับไปแล้วอย่า
อ ม ครับ
อย่าไปแล้วไม่กลับนะคะจะหลับไม่ตื่นค่ะ
เพิ่งไปแล้ว
อืม
เวลาที่เดินทางไปสังเกตดูครับอะไรที่หยิบจับนะครับหยิบจับเป็นธุรกิจหยิบจับเป็นไอเดียเนี่ยเอามาทำได้ท่านที่อยู่ในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับยานพาหนะทุกรูปแบบเลยใครที่เป็นเซลล์ขายรถใครที่ทำงานพวกทัวร์นะครับเดินทางสื่อสารทั้งหลายเนี่ยนะครับมีโอกาสรับทรัพย์หนึ่งสัปดาห์เต็มเพราะว่าดวงดาวเนี่ยเขาส่งผล
ค่ะ อืม อืม
อืม
ให้ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการเคลื่อนไหวทุกอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ครับ
ถ้าเราไม่ได้ทำงานโดยตรงการเคลื่อนไหวเราพยายามเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเองนะครับอย่างบางทีเรา
ครับ
สมมติว่าจะเดินทางมาทำงานลองแฉลบเป็นนอกเส้นทางนิดนิดนึงเพื่อไปเปิดหูเปิดตาเราจะได้อะไรดี
ใช่ ฉลับไปเก็บเช็คมั่งไป
อ๋
ๆ
อะไรบ้างอ่ะดี
อ
อย่างนั้นดีนะครับ
อืมเป็นงั้นไปครับ
ความรักนะครับความรักดีอย่างหนึ่งนะครับจะได้ใช้วุฒิภาวะคือเวลาที่เราอ่ะมีปัญหาเลยแล้วเนี่ยช่วงของสัปดาห์นี้จะเป็นช่วงที่เรามีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
โดยโดยธรรมชาติเลยคือจะมีความรู้สึกว่าเราใจเย็นขึ้นนะเราจะใคร่ครวญคนรักมีอะไรมาปัญหามีปัญหามาปรึกษา
อืม
หลา
นะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะไตร่ตรองแล้วให้คำปรึกษาได้นะครับ
อืม
ท่านที่มี มีความเป็นโสดอยู่กับตัวเอ๊ะพูดไงไม่ใช่มีคู่นะ <laughs> คนคนที่เป็นโสด
คนที่ยังโสดอยู่
เออคนที่ยังโสดอยู่นะครับ
ครับ
เป็นช่วงที่ตัวท่านเองนะครับจะสามารถที่จะใช้ความใช้ความน่าน่าเคารพเนี่ยนะครับสร้างเสน่ห์ได้แปลกไหมเวลาที่คนจะจะมีเสน่ห์บางทีเขาจีบกันแบบหนุ่มสาวแต่ว่าคนที่เกิดพฤหัสช่วงสัปดาห์นี้นะครับใช้ความน่าเคารพนับถือเนี่ยเป็นเสน่ห์
อืม อ๋อ อยู่เฉยๆก็เข้ามาเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่คือวางมาดวางมาดผู้ใหญ่
อ
อย่างนี้อย่างนี้นะต้องสอนวางมาดเป็นผู้ใหญ่เข้าไว้นะครับความรักจะสมหวังดี
ื ม ครับ
อ
นะครับ
ื
ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ
ม
ครับ
วันศุกร์เป็นช่วงที่ตัวท่านเองนะครับเวลาคิดอะไรแล้วเนี่ยต้องคิดเผื่อไปเยอะๆ สมมุติว่าเราจะทำงานจะอย่างบางคนเป็นเป็นเซลล์นะครับต้องการที่จะขายของให้ได้ยอด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่เราต้องใช้ความพยายาม
อืม
สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าดวงบอกว่าเวลาคาดหวังอะไรเนี่ยจะได้มาครึ่งเดียวเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องต้องเผื่อไว้เยอะๆนะครับเผื่อไว้สองร้อยเหลือหนึ่งร้อยก็ยังดีนะครับสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของท่านที่เกิดในวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้คือการเจรจาครับการเจรจาของคนที่เกิดในวันศุกร์รอบสัปดาห์นี้นะครับพูดแล้วเป็นเงินเป็นทองนะครับอย่างที่
เป็นผลมาเลย
อืม
บอกหลายๆครั้งนะครับถ้าดวงเป็นอย่างนี้ในทีมเรานะครับ
ครับ
ให้คนที่เกิดวันศุกร์ไปเจรจานะครับ
อืมอืม
รับรองว่าจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ
อืม
ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับวันเสาร์นี่นะครับเป็นช่วงที่ตัวท่านเองนะครับมีลาภเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคนที่เป็นเจ้านายของท่านมี
ครับ
ค่ะ
โอกาสนะครับว่าจะมอบหมายโปรเจกต์มอบหมายความรับผิดชอบให้ท่านจะต้องเรียกใช้ภาวะผู้นำอย่างบางคนจู่ๆนะครับทำงานอยู่ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้ทำงานเกินไปเกินกว่าภาระเกินกว่าหน้าที่ที่รับผิดชอบไว้นะครับนั่นเป็นสัญญาณที่ดีว่าเขากำลังทดสอบให้ท่าน
ค่ะ แล้วก็ไว้ใจเราอ่ะเนาะ
ใช่ไว้ใจเพื่อที่ว่าถ้าทำได้แล้ว
อ๋อไม่ได้หลอกใช้นะ
ทำแล้วจะได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง
ครับ
มิน่าเราได้ทำเกินตลอดเลยอ่ะ
เออ โดนแต่คุณผมว่าคุณเนี่ยโดนหลอกใช้ไง
เออ
วันอาทิตย์ไง
อะไรนะ
คุณไม่ได้วันศุกร์ล่ะ
เออ
อ๋อเหรอเออเออเออ
เออ
เขาบอกว่า
เออโอเค
ทำฟรีทำการการกุศลนะแต่ว่าคนเกิดวันเสาร์เนี่ยคือถือว่าทำไปนะครับแต่ผลเนี่ยจะออกดอกออกผลในภายหลัง
ครับ
อืม
นะครับ ความรักความรักเขาหาผู้ใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับถ้าเกิดพอใจคนไหนนะ
อืม
ก็คือให้คบคนสูงอายุไว้เหรอคะ
คุยกับผู้ใหญ่เขา
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจะทำให้
อ๋อ
อืม
ได้รับการเอ็นดูแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเขาเวลาที่จะไปสู่ขอมั่นหมายก็ทางสะดวกดีนะเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดในวันเสาร์นะครับช่วงสัปดาห์นี้ก็เอาหัวใจผู้หลักผู้ใหญ่ไว้จะประสบความสำเร็จครับ
ครับ แล้วความรักเป็นไงล่ะฮะ
เขาบอกแล้วนี่ไงความรัก
ก็หวังว่า
อ๋อบอกไปแล้ว
อ่ะ
ใช่ครับก็ต้อง
เฮ้พี่ชินไม่ฟังเลยเหรอ
ใช้ผู้ใหญ่เป็นแม่สื่อนะเอออย่างนั้นนะครับ
อืม ใช้ผู้ใหญ่ไป อืม ครบถ้วนเลยนะ
เออ
ทั้งเจ็ดวัน
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะ ระหว่างนี้เนี่ยที่เรารออยู่อย่าลืมนะฮะว่าสามารถจะส่ง เอส เอ็ม เอส ของคุณมาได้นะครับ ใครที่อยากจะอยากจะให้อาจารย์โอมมหามนตราเนี่ยได้พลิกชีวิตนะฮะ ก็ตั้งคำถามมาได้เลย
ใช่ค่ะถามคำถามมาได้เลย
เรื่องอะไรก็ได้
ใช่ค่ะ แล้วก็ส่งมาเลยนะคะที่ สี่สองสองหนึ่งเก้าเก้าห้า แล้วก็ เอ็ม เอ็ม เอส ค่ะ ถ่ายภาพตรงเหมือนภาพเนี้ย สี่สองสองหนึ่งห้าศูนย์ พี่ตุ๊กตามาเที่ยวจันทบุรีเอาไข่ไก่ กินที่ทำงานหนูนะฮะอ่ะ
เอาไข่ไก่กิน อื
คือเอาไข่ไก่กลับไป
ม
อ๋
ฝากที่ทำงานเออ
อ๋อโอ้
อคุณ
จันทบุรีนะครับ
โอ้โอ้
สมฤดีขอบคุณนะคะ
ผมสมฤดีครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะไปกินทั้งฟาร์มเลยค่ะ
อืม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อย่างนั้นเลยนะไปกินทั้งฟาร์มเลยใช่ไหม
ฮ่าใช่แล้ว
อืม
ย้ำนิดนึงว่าวันนี้เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุดแจกให้ทั้งสร้อยประคำด้วยนะคะ
สามรางวัลเลยนะฮะ
ครับ
ใช่แล้วก็ยังมี
พระยันนารีมีชัย
ไม่เคยแจกที่ไหนมาก่อนที่นี่ที่แรก
ใช่แล้ว
ผมเองยังไม่เคยเห็นเลยอ่ะผ้ายันแบบเนี้ย
ไม่มีใครเคยเห็นรับรองคุณผู้ชมได้ไปผัวรักผัวหลงผัวสยบอยู่แทบเท้าเออ
เออ แบบภาพนี้เลยใช่ไหม
ใช่แล้ว
ใช้ใช้ทำการทำงานก็เป็นเนี่ยผู้หญิงเก่งนะครับเอาว่าอย่างนั้นแล้วก็รวมถึงน้ำมนต์จันเพญนะครับใช้สถอนคุณไสยเสริมสิริมงคล
อ่าถูกต้องผู้หญิงเก่ง ใช่ค่ะเพราะ
นะครับ
อืม
นั้นรีบส่งมานะคะเดี๋ยวจะให้อาจารย์โอมเนี่ยกลับมาจัดเต็มกันให้นะคะกลับมาพลิกชีวิตให้คุณผู้ชมนะคะและตอนนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กับผลพลิกชีวิตค่ะ
ครับ